ตื่นยัง โอเค <laughs> 1 2 3 action สวัสดีค่ะ พวกเรา Snow Story นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาทุกคนบินไปที่อินชอนที่เกาหลีกันนะคะ ไปกันค่ะ ไปขึ้นเครื่องกัน ถึงแล้วนะคะ สนามบินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินเพื่อรับ boarding pass กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสองท่าน
สองท่านนะคะ240 บาทค่ะ ท่านละ120 บาทค่ะหากบัตรสามารถแลกดื่มด้านบนได้ค่ะในมูลค่า120นะคะ
โอ้ นี่ได้ boarding pass มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ gate นะคะ เพื่อไปขึ้นเครื่องกันนะคะ ใช่แล้วนะคะ เฉลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ 747 Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็เขาทุ่มทุนสร้างมากกว่า 50 ล้านค่ะ ข้างในนะคะจะเป็นยังไงจะ ปังปุริเย่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ boarding pass นะคะ ไปสั่งเครื่องดื่มนะคะ ก็ฟรี 1 แก้ว ตั๋วละ 1 แก้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินราคา 120 บาท ก็จ่ายเป็นเงินสดได้นะคะ ตามมาเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มของคาเฟ่นะคะ ก็ standard ราคา standard price อยู่ที่ 150 บาทนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะสั่งDirty Boeing นะคะ ไม่ใส่น้ำตาล 1 แก้ว แล้วก็เป็นชาไทย 1 แก้วค่ะ สวัสดีค่ะ สั่งเป็น Dirty Boeing ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ชาไทยเย็นค่ะ
ชาไทยเย็นนะคะ
นี่สัญญาณเตือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับเครื่องดื่มก่อนนะคะ นี่ก็คือเมนูที่เราสั่งเมื่อกี้นะคะ ก็จะมี Dirty Boeing นะคะ เป็นกาแฟค่ะ แล้วก็กาแฟของที่นี่นะคะ จะเป็นที่เมล็ดกาแฟจากบ้านปางขอมจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็เป็นในโครงการพระราชดำรินะคะ ก็ช่วยไทยช่วยไทยค่ะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเรานะคะ <coughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นชาไทยเย็นนะคะ แล้วก็เมนูเค้กของเราจะเป็นชีสเค้กญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวขอชิมชาเย็นหน่อยนะคะ ชาเย็นอร่อยนะคะ ไม่หวานจนเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่จืดค่ะ เป็นพอดีเลยนะคะ อันนี้ถือว่าชอบค่ะ ให้ 9 เต็ม 10 นะคะ ชาเย็น อันนี้ขอชิมกาแฟหน่อยนะคะ ก็กลมกล่อมค่ะ อันนี้คือไม่ใส่น้ำตาลเลย ก็ถือว่าผ่าน อันนี้ส่วนตัวให้ 9 เต็ม 10 เหมือนกันค่ะ แล้วก็ชิมเค้กนะคะ เนื้อดีมาก นี่จะเป็นชีสเค้กญี่ปุ่นนะคะ คือดีมาก ทั้งตัวครีมแล้วก็ตัวเนื้อขนมปังอะค่ะ มีความละมุนมากเลยค่ะ อันนี้คือให้ 10 เต็ม 10 จริงๆค่ะ ว้าวชอบอันนี้มากเลยนะคะ อร่อย อร่อยจริง
กินกาแฟกันดีกว่า
ทำไมอ่ะ มันคืออย่างอ่ะ
มันเข้มๆอ่ะ
กาแฟ มันลำอยู่นะเปิ้นว่า
หอมดิ
เปิ้น
นัวดิ
ขนาดโต๊ะแบบได้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแม่เนาะเปิ้นก็ยังกินได้เลย ลำอ่ะเขาว่ากาแฟอร่อยสิน่ะ มันคือขนมปังกว่าโต๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนขนมปังอ่ะ
มันคือชีส
เอา
แต่ว่ามันเป็นชีสเนี่ย
มันจือมันคือ เค้กชีสญี่ปุ่น อันนี้คือชีสเหรอไอ้ฮาก็อูปิดดิ อันตะกี้ปะก็อูปิดดิ คืออย่าง ขนมปังขนมชีสหรือเปล่า
มันคือชีส
เอา
มันมีส้มๆ ตัวหลังอ่ะ
หันเลยหักเลย
มี ผสม
ก็ด้านหน้าของเรานะคะ คนจะเยอะหน่อยนะคะ ก็เป็นส่วนที่ กัปตันขับเครื่องบินนะคะ ปกติแล้วนะคะที่นี่นะคะจะมี กัปตันจริง แล้วก็พนักงานบนเครื่องนะคะ ก็จะเป็นแอร์โฮสเตสจริงนะคะ ทุกคนนะคะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ มีบริการให้เช่าชุดกัปตันหรือว่าเป็นชุดแอร์โฮสเตสนะคะ มาถ่ายรูปแล้วก็ กัปตันก็จะ แนะนำการขับเครื่องบินอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะก็ได้เรียนรู้การขับเครื่องบินขณะเครื่อง landing ลงนะคะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่ามีพี่กัปตันตัวจริงค่ะ มาสอน
สุดท้ายก็จำไม่ได้
จำไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นศัพท์ ที่เราไม่ได้ใช้ประจำค่ะ ก็พี่กัปตันเขาเก่งมากจริงๆ นับถือคนที่เป็น pilot ทุกคนค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ เพราะว่าปุ่มอะค่ะจะเยอะมาก ปุ่มเยอะมาก ต้องใช้ทั้งความจำ ความแม่น แล้วก็ความเก่ง มากๆค่ะ มุมตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะคะ เพราะว่าสามารถมองลงไปข้างล่างได้นะคะ แล้วก็มีลมพัดเย็น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ มุมมหาชนในโบอิ้งนี้นะคะ ก็คือมุมปีกเครื่องบินนะคะ ที่ต้องมาถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Snow Story ด้วยนะคะ คลิปต่อไปเราจะไปที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ